yang ka พี่ไหนี่อ่ะโอ้ยลุงมันรู้สึกแปลกๆอ่ะความรู้สึกมันเหมือนแบบมีพลังอะไรสักอย่างแปลกพี่เล็กอยากลองอะไรสักอย่างไหมจัดไปเฮ้ยเฮ้เอาเลยเหรอรอดกันแซมเฮ้ยโอ้ยพี่ทำได้ไงพี่ของจริงดูดิมันสีเหมือนเสื้อเล็กเลยอ่ะพี่ตั้งใจหรือเปล่าพี่เดี๋ยวเรโลกงลรารองนี้มันเี็กซี่แบบนี้ได้เหรอเฮ้ยพี่อโบต้องพี่อโบลองลองดีละน่าลองน่างแล้วองเอาอะไรดีอะอ๋ออะไรดีอะรา้ละ มาๆๆเฮ้ยอะไรอ่ะมันดำได้ไงเปไมมเหรอเดี๋ยวฟิลเนอร์เอามาจริงเหรอเป็นไม่ได้เลยเฮ้ยก็ตอนแรกแค่หิวก็เลยตีแล้วก็มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันเวิร์กไปแล้วนรุ่งเนี้ยแล้วแล้วอย่างนี้พี่เล็กดึงอะไรอ่ะพี่อยากแบบนั่งสบายไงก็เลยแบบโอ้ อ่ะพี่เออยากลองเสกบ้างไหมได้หรืออยากกินไอตกมสตรอเบอรี่เหรอออสต์บรีเหรอไอศกรีมเหรอเอาเลยเอเอาเลยมันต้องเชื่อมันมันเอต้องเชื่อมันสวัสดีเฮ้อ้เอแต่ไม่มีชนอ๋อกอนชอาชอบไมคอยีขคอยสิเติมเตม

ติกเก็ต to our dream พอที่สุดกัหรือว่าเราจะชวนทุกคนเข้ามาสนับเราได้จริงด้วยจริงดนันนะแล้ไปชวไนทุกคนอยากได้ไหมอยากได้ใหมสนุกกับพวรากันนกัน ทุกคนชมป์ไดสองสุดท้ายแล้วกนสุดท้ายสนุกสุดๆเลยมาคอัโค Drowning like strawberry ice cream, such a sweet daydream Baby you're my honeydew, feel so electric with you Tangerine sunset, you and me bluffing It's everything that you do, feel so electric with you Feeling great rainy day, everything's so blue so cool. Didn't know how long I am waiting for you Walked into the room with color Ever since it felt like summer Brushed your name on my heart kinda like a tattoo You figured me out Through hours of laughter I finally found my happy ever after We're one in the same, Gets better every day Yes, Lily, I've been feeling like I'm melting like strawberry ice cream, such as sweet daydreams. Baby, In my honey, too, feels so electric with you. Tangerine sunset, you and me love it. It's everything that you do, feels so electric with you. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. The sherry on top. I got a test I'll never wanna stop. No, damn, so fresh, like a like watermelon. You, the best, feel the like I've been having Like sipping cocoa by the beach, In my holiday. So much flavor, so much color with you every day. Your eyes like a clear blue sky, don't lie. I know you never wanna say goodbye. Yeah, Ooh, needed the key and you got it. Let's turn it up with this product. feel so good, and I really wanna let you know. Let's, Let's go. You me up. Through hours of laughter, I finally found. My happy ever after well are one in the same It gets better every day So what do you say? Let me know when you're feeling it Cause lately I've been feeling like I'm melting like strawberry ice cream Such a sweet daydream Baby, you're my honey too Feel so electric with you Tangerine sunset You and me it It's everything that you do can't so I let you with you ooh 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 889เทรนีกรุ๊ป QX Make r o ก็ก่อนหนึ่งเลยนะครับทุกคนโอ้โหชุดพวกเรานี่มันแสบตาอยู่นะไม่เหมือนกันสักคนเลยอกา่าโอเคเมื่อกี้โบพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าไปแล้วอ่าเอาละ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  โอเคโอเคโอเคทุกคนพี่มิกตัวตัวตัวอ๋อตัวตัวตัวด้วยอ๋อเมื่อกี้เรามีตัวอ๋อเอามาให้หน่อยอ่าชิคกี้ทูอาร์ดีมไงเราก็มีตัวมาในดินแดนวหาศสจารย์ของน้องๆเขาถามเขาถามความรู้สึกหน่อยหลังจาก ที่ได้ตั๋วนี้แล้วแล้วก็เราได้เพอร์ฟอร์มเพลงสตรอเบอรี่ไอศครีมด้วยกันแล้วเนาะพูดเสียงหวานเลยนะพวกเรากรุ๊ปคิวเนี่ยพูดเสียงหวานเลยนะอะไรนะคะขอพูดก่อนอยากแก้หนงโอเคไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้พวกเรากรุ๊ปคิวเก้าคนพี่คิดว่าเป็นสตรอเบอรี่รสอะไรกันเอ้ยไม่ใช่ไอติมรสอะไรขอโทษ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 สำหรับหนูนะคะหนูก็คิดว่ากรุ๊ปคิวจะเป็นไอติมรสอะไรก็ในหัวก็มี รสช็อกโกแลตคะ่ะพอรู้สึกว่าแต่ละคนเป็นช็อกโกแลตในรูปแบบต่างๆบางคนอาจจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตหรือบางคนหรือบางคนอาจจะเป็น milk c ช o c o l a t e หรือทั้งฝั่งฝั่งขวาสุดอาจจะเป็น dark ช็อกโกแลตมาแบบเข้มๆใช่่ะรู้สึกว่าแบบเป็นช็อกโกแลตที่มาผสมกันแล้วลงตัวค่ะเหมือนกับแบบ ผลไม้ที่มารวมตัวกันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอันนี้คุณมันคุณคุณนะอันนี้คุณคุณอันนี้คุณคุณนะเอาเป็นไอศครีมรสที่มันอินเตอร์เนชั่นแนลมากอินเตอร์เนชั่นแนลมันคือรสรสรวมมิตรเพราะว่ารู้สึกว่ามีความแบบมีขนุนด้วยมีรสช่องซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้แต่เรามีส่วนผสม นั่นก็คือกะทิที่สุดแสนจะหวานมันกลมกล่อมอย่างกุ๊กคิ้วไงคะ789ตอนแรกมอง789ไปเป็นสีเหลืองก็เลยคิดว่าเออเป็นไอติมรสขนุนละกันไอติมรสขนุนขนุนแปลกใหม่แล้วแปลกใหม่น้องเชนเคยกินขนุนไหมคะเออผมเคยกินไอติมขนุนถ้าขนุนก็อาจจะเคยกินแต่ไอติมขนุนนี่ผมไม่รู้จักครับทุกคนทุกคนเคยกินไอติมรสขนุนไหมคะ ไม่เคยงั้นก็เป็นรสชาติที่หน้าลิมลองหน้าขนหาแบบเจ็ดแบดจบคุมโค้ one of a kind ไงใช่ป่ะ one of a kind yes sir yeah มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆไหมฝากผลงานของ m i x fruit นะคะทุกๆงานเลยแล้วก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะ thada l a b l s แล้วก็ Social Media p l a t ลตฟอ at m i x fruit underscore ไ l ้แ y lab นะคะ ฝากตัวไว้ในอ้อมกดอ้อมเอออ้อมกดว่ะอ้อมอกอ้อมอก้อมใจนะคะนะคะขอบคุณพี่มีฟู้งมากเลยนะคะขอบคุณมากนะครับก็เดี๋ยวพวกเราต้องไปแบบเตรียมตัวเพื่อโชว์ต่อไปแล้วนะครับเฮ้ยโชว์ต่อไปแล้วโชว์ต่อไปโชว์ต่อไปคือโชว์สุดท้ายของพวกเราแล้วนะสุดท้ายแล้วโชว์สุดท้ายแล้วแล้วเอาอีก เอาอีกสักแบบสิบเพลงด้มไหมทุกคนไหวไหมคะสิบเพลงไหวเห็นไหมเอาไปเลยสิบเพลงงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวให้พี่เคารออีกสี่ชั่วโมงเขาอยาพี่เองก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันไหมได้โอเคพเราไปกันเลย เฮ้เธอนั้นเป็นอุตสาหะาในแวบแปลกที่หันไปมันเข้าใจาแวงเฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันวนเวีนยนแลล้มเลระแระแค่ยอยากจะเจนเข้าไปหาแต่ชักแล้วลั้นกัเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเก สายที่เคยแลกต้องวางก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนตท่าตอนนี้จะเลิกคุยที่อำเภอเพื่อเธอคนเดียวรนะู้ไหมจะไม่อยอมแลนกับใครจะยกให้เธอไปใใถึงใจจะมีแค่เธอเท่านั้นจะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าจำให้เสียวและเลี้ยวกลับา,ายมาย พอรักเธอจนหมดใจถุ่มอบใหเธอไปทั้งกายเพียะแค่เธอมารักกันฉันยอมเลยคุยจนอ,อ,อัมเพอร์จริงคอยแม่มคอจะถลัวงหล่อดีผิดโยยิ่งดีบ้าอย่างโซอย่างซิงอาจจะดูนิ่งนิ่งแต่จริงผมอายละยอยเอเพื่อเชนะเ e ไไปไม่ได้ จะไม่แลงกับใครจะยกให้ผมมาทั้งใจจะมีแค่ผมเท่านั้นจะเอาใจแค่คนเดียวไม่จำให้เสียวโดวเลียวลบได้ไหมจะบอกว่ารักบ,บางอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนให้เธอบายใจได้เลยจะเอาแ<อ>ต่แค่คนเ<อ>ดียวแค่รู้ไหม

ต้แถวตั้ถนักกระ๊านนักศึกสาวิชาทหารวชิรกรละสายทุกคนครับวันนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับขอบคุณที่ศักของพวกเรามาโดยตลอดลองด้วยกันนะครับ